บีบแบบแบบว่าแบบอยู่ไหนก็แบบบีบได้ทุกที่เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้กล่องนี้คือกล่องอะไรอะ เก็บได้ไหมเนี่ยขออนุญาตนะกัสเออโอเค หู นี่คือ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อ๋อเสร็จแล้วบ้าน Pop It ของเรา เนี่ยแหละนะเดี๋ยวเราอะจะย้ายอาณาจักรเรานะมาไว้ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวคืนนี้เราอะจะนอนเล่นกินเล่นและเราจะเอาของทั้งหมดอะมาใส่ในบ้าน Pop It ของเราพี่ฟิล์มอะจะได้ไม่ต้องมาแย่งของของเราโหอาทิตย์ที่แล้วนะโอ้นี่ก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะพี่ฟิล์มบอกจะได้ Pop It คืนนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยสงสัยเราโดนพี่ฟิล์มแกล้งแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวเราก็ย้ายไปตรงนี้พี่ฟิล์มก็จะไม่ต้องมาแย่งของเราไงเออดีเลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปเอาของมาใส่ในบ้าน Pop It ดีกว่า อ่ามาแล้วเอาไว้ในบ้านก่อนละกันอืม ไอ้ยา เอ๊ะ ไอ้ยา อ่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วอีกกล่องนึง มาแล้ว เอาเข้าบ้านเลยละกัน โอ๊ยโอ๊ย อ่า เอาของเล่นมาไว้ตรงนี้หมดแล้วเอ๊ะ แต่ว่าเรายังมีของไม่ครบ อ๋อเดี๋ยวเราหาอะไรมากินตรงนี้ดีกว่า
ดูอะไรดีเนี่ย เฮ้ย ใครทำอะไรอะ เฮ้ย บ้านกล่องกระดาษ Pop It เฮ้ยอย่างเจ๋งอะเฮ้ย โฟกัสแน่ๆเลยเนี่ยวันนี้ไม่เห็นโฟกัสเลยเนี่ย อืมแสดงว่าโฟกัสต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลยอะงั้นเราเข้าไปเยี่ยมหน่อยดีกว่า ไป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  โอ้ยบ้านโฟกัสติดฟงติดไฟเนี่ย เฮ้ย นี่เสียงเพลง แสดงว่าโฟกัสต้องนั่งฟังเพลงอยู่ในนี้แน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอยากลองเข้าไปอ่ะงั้นเขาตัวหน่อยแล้วกันนะ ขออนุญาต โฟกัส โฟกัส กัดเงียบ ไม่มีใครตอบ งั้นถือว่าเราครอบแล้วนะ ขออนุญาตเข้าไปนะ อ้าว โฟกัสไม่อยู่เหรอ งั้นเราขอเข้าไปแล้วกันกัสขอเข้าไปได้ไหมได้เลยพี่ฟิล์มโอเคกัสขอบใจมากอือหือ โอ้โห นี่คือบ้านโฟกัสเหรอเนี่ยอือหือ เฮ้ยกำลังฟังเพลงนี้อยู่เลยเนี่ย จะไม่บอกกับคนที่โอ้ยรอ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 น้องสาวไม่ไม่ไม่น่ารักเท่าไหร่แต่พี่ชายหล่อพี่ชายหล่อ โอ้โหเอ้ย โหในบ้านนี่คือแบบมีใน Pop It ด้วยอ่ะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มีแบบแบบว่าแบบอยู่ไหนก็แบบบีบได้ทุกที่เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้กล่องนี้คือกล่องอะไรอะ แกะได้ไหมเนี่ยขออนุญาตนะกัสเออโอเค โห นี่คือ Pop It ของโฟกัสเหรอเนี่ย นี่ยังไม่ได้คืนโฟกัสเลยเมื่อครั้งที่แล้วอะแต่กัสยังมีโอ้โหอยู่เต็มเลยเนี่ย โฟกัสมีกี่อันเนี่ยโอ้โหซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ยต้องใช้กี่มือกดเนี่ยครับโฟกัสอืม โอ้โหเฮ้ยถ้าเกิดโฟกัสมีเยอะขนาดนี้นะงั้นเราขอลองเอาออกมาได้หน่อยละกัน นี่ โอเคเลยละกันโอ้โห เยอะมากเลยเนี่ย มีกี่อันเนี่ยอือ โอ้เยอะมากเลยนะมีรูปอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย ไอ้ไหนลองนอนกด โหนอนไปกดนี้แหละนี่โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเอ้ยเบื่อแล้วอันเนี้ยเล่นนี้ดีกว่าเอ้ยเบื่อแล้วเบื่อแล้วอันนี้ดีกว่า เหมือนกันแต่เปลี่ยนสีนี้แล้วกันโอ้โหมีเยอะมากเลยในโฟกัสเนี่ย มีกี่อันเนี่ย
อืมอร่อย เฮ้ย ทำไมประตูบ้าน Pop It เราเปิดอ่ะ เราจำได้ว่าเราปิดไปแล้วนะ หรือว่าจะมีคนเข้าไป เฮ้ยพี่ฟิล์มออกมาเดี๋ยวนี้นะนี่บ้านโฟกัสออกมาออกมา
ฮะ ทำไม
นี่บ้านโฟกัสพี่ฟิล์มออกไปเลยนี่คืออาณาจักรของโฟกัสโฟกัสจะไม่ให้ใครมายุ่ง
งั้นอยู่ด้วยไม่ได้หรือไง
ไม่พี่ฟิล์มออกไปเลยพี่ฟิล์มออกไปเลย
โอ้ก็ใจร้ายเพื่อนๆดูดิ
ไม่ได้ใจร้ายโอ้พี่ฟิล์มโฟกัสจ้างมางานโฟกัสกับว่าโฟกัสจะอยู่คนเดียวนะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มออกไปเลย
ขออยู่ด้วย เออไม่เป็นไรหรอกอยู่คนเดียวมันเหงา
ไม่เหงา
อยู่อะไร อะ
เร็วพี่ฟิล์มลุกเร็ว
ไม่รู้ไม่รู้ขอเล่นหน่อยขอ
โอ้พี่ฟิล์ม
อ่าเอาแงี้งั้นขอนอนนั่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่
วันนี้วันนี้ไม่แกล้งวันนี้ไม่แกล้ง
ไม่เอาไม่แป๊บเดียว
ไอ้ จริงๆ แป๊บเดียวอะไร ไม่ได้
โห
ฟิล์มขี้เกียจลุก
พี่ฟิล์มบอกว่ารอหนึ่งอาทิตย์นี่โฟกัสรอมาสองอาทิตย์แล้วโฟกัสยังไม่ได้ Pop It คืนเลยเนี่ยพี่ฟิล์ม
Pop It อ่ะโอ้ยเครื่องมันยังซ่อมอยู่เลย
ออกไปเลยออกไปเลย
เอ๊ะ
พี่ฟิ
ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นอ่ะ
ล์ม ลุกสิ
อ๋อ
นั่นเอาอย่างนี้พี่ฟิล์มถ้าเกิดพี่ฟิล์มอะอยากอยู่บ้าน Pop It กับโฟกัสอะพี่ฟิล์มอะก็ต้องไปเอา Pop It มาคืนโฟกัสก่อนถ้าพี่ฟิล์มไม่เอามาคืนโฟกัสนะโฟกัสอะก็จะไม่ให้อยู่ด้วย
ฮะอยู่เหรอแต่ว่าต้องคืน Pop It ก่อนเหรอ
ใช่
ว่าไงนี่เรา
ถ้าไม่คืนโฟกัสก็ไม่ให้อยู่บ้าน Pop It กับโฟกัสนะ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่าโอเค
เดี๋ยวมาแล้วกัน
ได้ได้พี่ฟิล์ม ไปเลยเอาเอามาคืนด้วยนะพี่ฟิล์ม โอ้ เฮ้ยพี่ฟิล์มเอา pop it ให้แล้วสบายใจแล้วทีเนี้ยเฮ้ยงั้นไปนอนเล่นรอพี่ฟิล์มดีกว่า มันชิวๆเลย นี่ ไป โอเคแล้วก็นี่
โฟกัสมาแล้วมาแล้วอ่ะ
อ่าไหนพี่ฟิล์ม
อ่ะเอาไป
กี่อันเนี่ย
สิบสองอัน
ฮะสิบสองอัน
ใช่ไง
เอาตอนนั้นไหนบอกว่ายี่สิบสี่อันไงพี่ฟิล์ม
อ๋อ อ๋อเครื่องมันพังอ่ะ
เครื่องเครื่องพัง
อ่า ใช่
แล้วพี่ฟิล์มออกมาได้ไงอ่ะ
ก็เอาออกมาจากเครื่องไง
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอเคพี่ฟิล์ม
อืม
แล้วเยลลี่ลูกตาโฟกัสอ่ะ
อ๋อกินหมดไปแล้วเอ้ย ใครกินหมดฮะ
ฮะ กินหมดไปแล้ว
ไม่ใช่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 มันมันไม่ออกมาจากเครื่องโฟกัสหาไม่เจอ อืม
โอ้พี่ฟิล์มไปกินพี่ฟิล์มบอกว่าอะไรกินหมดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ใครพูดถามเพื่อนดีไม่ได้พูดใช่ไหมไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดใช่ไหมใช่เห็นไหม
อืม
เออใครเขาจะไปกินล่ะของน้อง เออแต่ไม่เป็นไรพี่เอาของมาชดใช้
อืม โอ้ยฟิล์ม
พี่เอาของมาชดใช้
อะไรอ่ะ
อยากดูไหม
อยากรู้สิพี่ฟิล์ม
ไม่บอกรอเล่นรอเล่นรอเล่นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ๊จะเอาของอะไรมาชดใช้เราเนี่ยฮะ
นี่ไงโฟกัส
เฮ้ยป๊อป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 อีกยักษ์เหรอ
นี่ ใช่
เฮ้ยหัวใจก็มีขอดูหน่อยพี่ฟิล์ม
นี่ เป็นไง
เฮ้
เนี่ย
ย
แบบใหญ่ทีเดียวไม่ต้องแบบซื้อหลายชิ้นอย่างโฟกัส
โอ้ย
นี่ เป็นไง
ใหญ่มากเลยพี่เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ฟิล์ม
อืม
ให้โฟกัสแล้วนะโฟกัสไม่ให้พี่ฟิล์มจับหรอกเนี่ยของโฟกัสทั้งหมดเลย
อ่ะ เอ้าก็เอามาก็เล่นด้วยกันไม่ได้หรือไง
ไม่ได้พี่ฟิล์ม
โอ้โหน้องขี้ห่วงจริงๆเลยนะขี้งก
กันไม่ให้หรอก อืมไหนๆพี่ฟิล์มก็เอามาคืนโฟกัสละงั้นโฟกัสให้นอนด้วยแล้วกันคืนนี้
เย้
โอ้ยพี่ฟิล์มใจเย็น
ฮะ พิมนอนแล้วนะครับ
อืม
พี่ว่าพิมง่วงแล้ว
นอนนี่จะนอนฮะ
พิม พิมหนาวโฟกัส
ไม่ได้
พิมหนาวพิมหนาว
อ่ะก็ได้ก็ได้ไปผมไปผมไปผม
ขอผมผมหน่อย
เป็นไงพี่ฟิล์มช่วยได้ไหม
กดหมดละคิดกัน
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้ โอ้โห ผมก่อนโฟกัส
อืม นอนเลยพี่ฟิล์ม หืมว่าไปพี่เราอ่ะขี้แกล้งแต่ก็ใจดีเหมือนกันนะรู้ใจเราด้วยว่าเรายังไม่มี pop it ยักษ์ซื้อมากี่อันเนี่ยอีกอันนึงนี่ไง แล้วก็วงกลมแล้วก็อันใหญ่ที่พี่ฟิล์มห่มอยู่ โอ้ยรู้ใจเลยจริงๆพี่ชายคนนี้ <laughs>
ความจริงอ่ะก็เป็นของโฟกัสแหละแม่สั่งมาให้น้องแต่ว่าเราแอบหยิบมาก่อนแล้วก็เอามาให้ แน่นอนฟรี
อื มพี่ฟิล์มอุ่นไหม โอเคหลับแล้วจริงด้วย หืมพี่ฟิล์มนี่รู้ใจจริงๆอืมกด
เฮ้ย
pop it ชิลเลย
เฮ้ย ฝนตกอ่ะเนี่ยโฟกัสฝนตก
ฮะ
อุ้ย
ฝนตกเลยพี่ฟิล์ม
แล้วบ้านกล่องกระดาษอย่างนี้ด้วยเนี่ยพังแน่เลยโฟกัส
เอ้า แล้วทำยังไงดีอ่ะ
ก็ต้องฟิล์มก็ต้องไปก่อนแล้วโฟกัสมีปัญหา
เอ้าพี่ฟิล์มช่วยโฟกัสเก็บของกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม โอ๊ยไม่อยู่ช่วยกันเลยอ่ะ
รอไปดูนะโฟกัส
เอาพี่ฟิล์มเดี๋ยวจะโฟกัสด้วยสิ
ได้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 
พี่ฟิล์ม
ไปแล้ว
เอ้า โฟกัสบอกให้มาช่วยเก็บโอ้โหอุตส่าห์ให้อยู่บ้านด้วยกันอืมฝนตกแล้วทิ้งเราเลยอ่ะ จะไปเลยไหมเนี่ยรีบเก็บก่อนดีกว่า โอ้ยพี่ฟิล์มเราโฟกัสด้วยสิไม่ใช่โฟกัสเก็บก่อน รีบเก็บดีกว่าฝนเริ่มตกหนักแล้วเนี่ย โอ้พี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มโฟกัสอุตส่าห์ให้อยู่ด้วยทิ้งโฟกัสไปเฉยเลยเนี่ย รีบรีบเก็บรีบเก็บ เฮ้ยเฮ้ยรีบดีกว่า โอ้ย โอ้ย